สวัสดีค่ะ ชาจาก Forte Motor Thailand นะคะ ชุดแต่ง Fortezza ค่ะ ตอนนี้นะคะชาอยู่ที่ โตโยต้าชัยภูมิ สำนักงานใหญ่สาขาบายพาสค่ะ เป็น dealer เดียวของเรานะคะ กับทางชุดแต่ง Fortezza ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า โตโยต้านะคะ มีรถรุ่นไหนออกใหม่นะคะ พร้อมชุดแต่ง Fortezza ของเรา เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ชาก็ยืนอยู่กับที่ปรึกษาการขายนะคะ น้องนุ่มนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทโตโยต้าชัยภูมินะคะ นุ่มนะคะ
ค่ะ ที่โตโยต้าชัยภูมิเนี่ยมีอะไรแนะนำบ้างคะน้องนุ่ม
ค่ะสำหรับโตโยต้าชัยภูมิของเรานะคะ มี สอง สาขาก็คือสาขาห้าแยกนนทไทยและสำนักงานใหญ่บายพาสนะคะ
ค่ะ
ใกล้สี่แยกลองต้มของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งโตโยต้าชัยภูมิของเราค่ะ ก็มีในส่วนของศูนย์บริการ
อ่ามีอะไรบ้างคะ
ศูนย์ตัวถังและสีและที่สำคัญค่ะในส่วนของฝ่ายขายของเราค่ะ
ค่ะ ได้ข่าวว่าก่อตั้งมาถึง สามสิบสาม ปีแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นที่สำคัญ
ยาวนานมากๆค่ะ
ที่สำคัญเลยก็คือโตโยต้าชัยภูมิของเราครองใจสำหรับคนชัยภูมิและ
ว้าว
ทุกๆจังหวัด
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะในส่วนของโปรโมชั่น
อ่าโปรโมชั่นอะไรคะ
ขออนุญาตฝากโปรโมชั่นนะคะ
ได้เลยค่ะน้องนุ่ม
ในส่วนของโปรโมชั่นของเราค่ะ ลูกค้าเก่าลูกค้าต่างค่ายที่สนใจอยากจะมาเป็นครอบครัวโตโยต้ากับเราค่ะดาวน์เริ่มต้นเพียงศูนย์บาท
ค่ะ ศูนย์บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำและที่สำคัญพร้อมดอกเบี้ยพิเศษสุดพิเศษกว่านั้นค่ะสำหรับ
ว้าว ค่ะ
รถพร้อมชุดแต่ง Fortezza ของเราค่ะ
โอ้ ชุดแต่ง Fortezza ด้วย
ใช่ค่ะ คือรถสวยๆรถสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
ใส่ชุดแต่งเพิ่มเข้าไปอีก สวยเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน
คือไม่ต้องไปแต่งที่ไหนแล้ว
ไม่ต้องไปแต่งที่ไหนคือ
เรียกได้ว่าจบครบครันที่นี่เลย
จบครบครันที่โตโยต้าชัยภูมิของเราเลย และที่สำคัญชุดแต่งของเราไม่เหมือนใคร
ใช่ค่ะ
สวยไม่เหมือนใครนะคะ คือถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากจะเข้ามาชมของเราก็เชิญที่โตโยต้าชัยภูมิของเรานะคะจะมีชุดแต่งสวยๆไว้ให้ลูกค้าชมนะคะ
อ่า ไว้ ค่ะ ค่ะ ก็คือมีหลากหลายรุ่นเลยใช่ไหมคะที่เป็นตัวออกใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งในส่วนของรถเก๋งรถกระบะ
นะคะอย่าง
Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อก็แต่งครบคัน
ใช่ค่ะ
ยิ่งแต่งยิ่งสวยมากเลยค่ะ ในส่วนของชุดแต่ง
ค่ะ
Fortezza ของเราค่ะ
ว้าวนะคะ ก็คือ ใครนะคะที่สนใจที่จะออกรถพร้อมชุดแต่งนะคะ สามารถเข้ามาจับจองนะคะ ได้ทางที่โตโยต้าชัยภูมิเลยนะคะ มาเจอที่ปรึกษาน่ารักน่ารักนะคะ อย่างน้องนุ่มนะคะ
ใช่ค่ะ พร้อมชุดแต่งสวยๆนะคะ
อ่า
จาก Fortezza นะคะ
ค่ะ
ซึ่งโปรโมชั่นของเราก็มีมากมากมายมากจริงๆค่ะ ถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเข้ามาที่โชว์รูมโตโยต้าของเราทั้งสองสาขาได้เลยค่ะ
ค่ะ อื มเรียกได้ว่านะคะเป็นบริการแล้วก็มาตรฐานที่ดีเยี่ยมนะคะ
ใช่ค่ะ
มีครบครันเลย
มีครบครันเลยค่ะ ทุกศูนย์บริการศูนย์ต้นถังและสีฝ่ายขายครบวงจรแน่นอนค่ะ
ครบครัน ก็คือมีบริการหลังการขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยเลยค่ะ บริการหลังการขายนะคะ ในส่วนของศูนย์ต้นถังและสี
ค่ะ ค่ะ
ซ่อมเคลมซ่อมอะไรเงี้ยมีครบครันเลยค่ะ
มีครบเลยนะที่สำคัญนะคะอย่าลืม ในส่วนของชุดแต่งของ Fortezza ด้วยนะคะที่จะออกรถพร้อมชุดแต่งของเรานะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะ เข้ามาชมที่โชว์รูมโตโยต้าของเราทั้งสองสาขา มีรถพร้อมชุดแต่งให้คุณลูกค้าแน่นอนค่ะ
ชุดแต่ง
ถ้าลูกค้าสนใจจะแต่ง เท่ดุดันขนาดไหน
ขนาดไหน
มีครบครันอย่างแน่นอนค่ะ กับชุดแต่ง Fortezza ของเราค่ะ
โอเคค่ะ
มีที่โตโยต้าชัยภูมิที่เดียวนะคะ
ที่ภูมิที่เดียวนะคะ แล้วตรงนี้ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงค่ะว่าโตโยต้าชัยภูมิมีช่องทางการติดต่อที่ไหนบ้างคะ
ค่ะช่องทางการติดต่อสำหรับโตโยต้าชัยภูมิของเราค่ะ ก็คือเพจ Facebook นะคะโตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่บายพาสพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะคะโตโยต้าชัยภูมิสำนักงานใหญ่บายพาส
ค่ะ
และในส่วนของช่องทางการติดต่ออีกช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์สี่สี่
ค่ะ
แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด ค่ะ
อืมนะคะโอเคค่ะใครที่สนใจนะคะออกรถพร้อมชุดแต่งนะคะที่จังหวัดชัยภูมิเนาะก็เข้ามาติดต่อนะคะหาน้องนุ่มได้นะคะหรือที่ปรึกษาการขายอื่นนะคะก็น่ารักแล้วก็บริการดีเหมือนกันนะคะในส่วนของทางชุดแต่ง
ใช่ค่ะ พร้อมให้บริการ
Fortezza นะคะก็จะขอฝากนะคะเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ เอ็ม ที ดอท เอเชีย ค่ะ Facebook Page นะคะ เอฟ เอ็ม ที Asia ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือเป็นเพจน้องใหม่นะคะคือ Fortezza นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะชากับน้องนุ่มนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ